วิทยาศาสตร์วันนี้คุณครูมีอะไรมาฝากไปดูกันเลยจ้า
วันนี้เราจะมาสำรวจบริเวณต่างๆกันค่ะ ซึ่งในการออกไปสำรวจตามบริเวณต่างๆ เราควรแต่งกายให้พร้อมนะคะ ควรสวมเสื้อผ้าและรองเท้าที่สามารถปกปิดป้องกันส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ เพื่อป้องกันสัตว์หรือว่าแมลงมากัดต่อยค่ะ แต่ถ้าวันนี้อาวีและก็นักเรียนยังไม่พร้อมสำหรับการออกไปสำรวจตามบริเวณต่างๆ ครูก็มีวิดีโอมาให้ดูแทนค่ะ
เย้ ดีจังเลยครับ อาวีก็ชอบดูวิดีโอ
ค่ะ และระหว่างที่ดูวิดีโอนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนและก็อาวีสังเกตว่าในแต่ละบริเวณเราพบสัตว์หรือว่าพืชชนิดใดบ้าง และสัตว์กำลังทำอะไรอยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็อยากให้สังเกตว่าในแต่ละบริเวณเนี่ยมีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรค่ะ สามารถออกไปสำรวจได้ ก็อาจเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้ๆบ้านได้นะคะ อย่างเช่น สวนหย่อม สนามหญ้า บึง สวน หรือว่านาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ บริเวณที่เราออกไปสำรวจไม่ควรมีสิ่งที่เป็นอันตรายต่อเราค่ะ และย้ำเลยนะคะว่าไม่ควรออกไปคนเดียว ควรมีผู้ปกครองไปคอยดูแลด้วยค่ะ ครูอยากให้นักเรียนและก็อาวีเลือกพืชหรือว่าสัตว์ที่ตนเองสนใจหนึ่งชนิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มาสร้างแบบจำลองที่อยู่อาศัยที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชหรือว่าสัตว์ที่ตนเองเลือกค่ะ
เย้เย้เย้สร้างแบบจำลอง เอ๊ะ แบบจำลองคืออะไรหรอครับ แล้วเราสร้างแบบจำลองแบบไหนได้บ้างหรอครับ
แหมครูก็คิดว่าอาวีเข้าใจแล้วซะอีก แบบจำลองนะคะก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นตัวแทนในการอธิบายสิ่งต่างๆค่ะซึ่งแบบจำลองที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์นะคะเราก็สามารถทำได้หลายแบบค่ะทั้งวาดรูปปั้นดินน้ำมันหรือนำวัสดุต่างๆมาสร้างเป็นแบบจำลองค่ะ
อ๋อ งั้นอาวีเลือกวาดรูป ฝีมือการวาดรูปของอาวีน่ะ ดีที่สุดในโลกเลยล่ะครับ
อย่างนั้นเลยเหรอคะแล้วอาวี่เลือกสัตว์หรือว่าพืชคะเลือกอะไรเอ่ย
ไม่บอกหรอกครับ อาวีจะเก็บไว้ให้คุณครูลุ้น
โอเคโอเคได้เลยค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะเลือกสัตว์หรือว่าพืชชนิดไหนคะ และเลือกสร้างแบบจำลองแบบไหนคะอย่าลืมนะคะต้องเป็นแบบจำลองที่สามารถอธิบายสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์หรือว่าพืชที่ตนเองเลือกนะคะ ในระหว่างนี้นะคะนักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอเอาไว้เพื่อไปสร้างแบบจำลองได้ค่ะและเมื่อสร้างแบบจำลองเสร็จแล้วก็กลับมาพบกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบจำลองของอาวีกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรและครูก็อยากให้อาวีอธิบายแบบจำลองของตัวเองด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ นี่ครับ อาวีเลือกนกขายาวๆแบบที่เห็นที่บึงครับ อาวีวาดให้ในบึงมีใบบัวเยอะๆมีดอกบัวด้วย แล้วมีต้นไม้ข้างๆบึงให้นกสร้างรังครับ เห็นไหมครับมีไข่กับลูกนกด้วย รังเป็นทั้งที่อยู่อาศัยเป็นที่เลี้ยงลูกอ่อนและที่หลบภัยเลยครับ และในบึงมีน้ำในน้ำมีปลา ที่เป็นอาหารของนกนะครับ และนกก็กินน้ำในบึงได้ด้วยครับ ที่อยู่ของนกเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของนกเลยล่ะครับ
โอ้โห วาดสวยจังเลยค่ะและมีข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ ครูก็เห็นด้วยนะคะว่าแบบจำลองที่อยู่อาศัยของนกที่อาวีสร้างขึ้นมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของนกค่ะ และแบบจำลองที่นักเรียนสร้างขึ้นล่ะคะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชหรือว่าสัตว์ที่นักเรียนเลือกไหมคะเช่นมีอาหารมีที่อยู่อาศัยหรือว่ามีที่หลบภัยไหมคะ ถึงตอนนี้ครูก็คิดว่านักเรียนและก็อาวีน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์และพืชกันแล้วนะคะ มีใครพอจะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ได้บ้างคะ
อาวีสรุปได้ครับ เราก็สรุปได้ว่า ในแต่ละบริเวณจะพบสัตว์หรือพืชชนิดต่างๆ เพราะบริเวณนั้นมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสัตว์และพืช เช่น มีที่อยู่อาศัย มีที่หลบภัย มีอาหารครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ และครูก็มั่นใจว่านักเรียนก็สามารถสรุปได้เช่นกันใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์และก็พืชกันแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนสนุกไปกับการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ คราวหน้าเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ